สวัสดีครับ
หาเห็ด <laughs> ไหนเจอแล้ว พี่แม็กเจอแล้ว นี่ หนึ่งดอก นี่อีกสามดอกอยู่นี่ โอ้อันนี้สวยๆค่ะ แมลง โอ้ โอ้ ขาใหญ่มาก ดูดิ เจอแล้วค่ะ เห็ดผึ้ง
Guarda.
หืม พี่แม็กเจอสามดอก นี่
Vedi tu?
เพชรนี่เต็มหมดเลย นี่ค่ะ สามดอกสวยๆ อากาศหนาวหนาวค่ะวันนี้ ได้ มาดอกหนึ่ง เกือบเหยียบ
Sono bombolone.
เอ้ย มีแฝดด้วย เอ้ย เอ้ย โอ้โห ติดรากไม้ ลูกดอกเล็ก เอาไว้นั่นละค่ะ อุ้ย ไม่ออก
Guarda un po', amore.
ฮะ
Guarda un po'. Guarda un po' qua. Un po' che cavolo.
อู
Lo buttiamo?
้ ฮะ
Buttiamo.
Cosa buttiamo?
Lo tieni o no?
Sì, è bianco sì.
È giallo, amore. Ce n'è due.
So, mi fai vedere? E questo così, dai.
Ce n'è un altro.
Oh, là c'è. Uff, ดู ฝ่อแล้วค่ะ ดูดิ Anche qua, amore. Guarda. นี่ค่ะ เนี่ย ซ่อนอยู่ในป่า ดูที่ขาเป็นยังไง โอ้ ขาสวยค่ะ ดูสิ ได้ไหม โอ้ ได้แค่หัวค่ะ เอาหัวไปตากนะคะ อุ๊บ
Hanno traviato tutto.
โอ้ อืม
Eh?
<laughs> Non lo so, amore. Anche lei l'ho detto. Oh.
Guarda che le vede. Sono delle mete
โอ้ พี่ทากเยอะมากเลย นะคะ ดูดิ น้องทากตัวอ้วนๆ โอ้โห
Guarda qua, amore.
หืม
E anche là sotto la foglia, guarda.
Dove? Sì? No, solo foglie, amore.
Eh.
Mm. E lì, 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 due, uno lì.
Non lo vedo. Dove cazzo lo vedo?
Io l'ho visto.
Dici tu?
Eh, non messo piedi, non messo piedi. Non spostati.
Sti cazzi. Sotto la foglia la...
พี่แม็กเกือบเหยียบอะนี่สองดอกสองดอกอืมอีกดอกอ้วนๆฮึบอยู่นี่อู้พี่โจขาใหญ่ นี่ ขาใหญ่มาก โอ้โห พี่ทาก น้องทากค่ะ เอาไป แบ่งกัน อืม นี่โอ้หมดเลย Ma tutte lumaca mangiate, mole. จนบอกแฟน พี่ทากกินหมด กินขาหมด โอ้ ดูดิ มันกินหมดเลยอ่ะ
Uno qua. Ah no, qua sono tre, guarda.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Sono due qua, guarda.
ครับ คนเรียกให้เก็บ <laughs> โอ้ขาใหญ่ๆหนึ่งกลุ่ม เดี๋ยวก่อนนะ นี่ อุ๊ยน้ำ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  นี่ นี่ค่ะ อุ๊บ
Qua.
นี่ดอก อู้ดูพี่ทัก ตัวยิ่งใหญ่เลย รู้มากกันหมดเลย
Guarda lì.
ไหนพี่แม็ก
Qui due.
เก็บเลยพี่แม็ก
E uno lì.
เพ่นี่เพ่นี่เฮ้ยแฝดแล้วพี่แม็กเอออะอืมหอมไหม <laughs> นี่ค่ะอุ้ยนี่โอ้นี่แฝดเลยค่ะแฝดแฝดแฝด <laughs> เสียงคนหาเห็ด โอ้ย โดนกินไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะตอนดอกนี้จะได้ไหม โอ้ได้ค่ะ ดอกนี้ได้ อันนี้ก็ไว้นี่แหละค่ะ เก็บ อืม อุ้ยดอกนี้สวย นี่ โอ้ดูพี่ทากิน เหลือแต่หัว โอ้พี่อ้วน โอ้ ดูดิ โดนแทะไปเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขา ดูดิมันฝ่อ ลูกมันฝ่อ โอ้ ได้มาแค่นี้ ลงเหลือ จากพี่ ทากนะ <laughs> ช่างน่าสงสาร โดนแทะแล้วแทะอีก โอ้ อ่ะ พี่ทากกิน อืม โอ้ ตายแล้ว แคะแกน ดูค่ะ นี่ อ้วนๆตุมๆ เอ้ย โอ้ สวยค่ะดอกนี้ เจอ โอ้โห พี่ลากไม้ หนึ่งดอก อ่ะ นี่ โอ้ นั่งนะคะ ถึงเห็นเนี่ย โอ้ย ขาลีบ เอ้ย โอ้โห ติดรากไม้นะคะทุกคน นี่ โอ้ดอกใหญ่ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้เริ่ม เริ่มเหลืองแล้วอะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ อีกดอกหนึ่งอยู่นี่ โอ้ย เหลืองแล้ว เดี๋ยวถามพี่แม็กซ์นะคะจะเอาไหม นี่ โอ้ย พี่ทากิน เหลือแต่ดอกค่ะ เจอ สองดอก อุ้ย สามดอก อุ้ย อ่ะ แบ่งๆกัน พี่ทาก ครึ่งดอก ตะวันก็เดินซ้ายเดินขวา โอ้ยดู พี่ท่ากิน เหลือแต่ดอกค่ะ โอ้ดูดิทุกคน
Un muschio come
โอ้โห
un altro qua c'è da
สิ ดูขาทุกคน โอ้โห สะออนขา ดูดิ สุดยอด นี่ อีกดอกนึง โอ้โห ดู ขาใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอ่ะ ดูดิ นี่อีกสองดอก นี่ โอ้โห ทุกคนดู โอ้โห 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 สุดยอดหมดเลยวัดลำโพ วัดลำโพเควสกว่า โอ้โหทุกคน สองมือเต็ม เต็มกำมือ เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยว ตอน ไม่กล้าเข้าไป <laughs> กลัวเหยียบ <laughs> นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อึ๊บ หนึ่งดอก สองดอก นี่ ดอกสวยๆ ออโตออแตะ ออโตเอแตะ นี่ค่ะ อู้ เห็ดผึ้ง เอ่อ อุ้ยนิ่มแล้วค่ะ นิ่ม ทานตะวันถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันแก่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดูดิ มัน อือหือ นี่ค่ะ สุดยอด มันนิ่มเร็วนะ เห็ดผึ้ง ตัวนี้นะคะ เนี่ยอยู่ในพงหญ้าเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มไปเลย ดูดิ เต็มไปเลยค่ะ เนี่ย เต็มเลย เขาโตเร็ว อุ๊ย อุ๊ย หนาม
Qua ce n'è uno nero.
อุ๊ย ดูหนาม ตะวันถอน อุ๊ย ตะวันถอนให้ดูนะคะ อุ๊ย เนี่ยเห็ด ตัวเนี้ยเขาจะแก่เร็วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ดอกนี้สวย เต็มไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ในพงหญ้า ตอนจะเอาสามดอกนี้นะคะ สามดอกเนี่ยขาใหญ่ๆนี่ อุ้ย เนี่ย เนี่ย เอ้ย นี่เลย เนี่ยค่ะ ตะวันจะเอาแบบนี้ไป แค่สามดอกนะคะ ที่เหลือ เอาไว้นั่นแหละค่ะ ดูเอาทุกคน อยู่ในขี้โคลน ดงหมู โอ้โห ขายังใหญ่ โอ้โห ขา สุดยอด เอาดอกนี้ โอ้ โอ้โห หม้อเลย หักเลย <laughs> ดูทุกคน โอ้ โอ้โห เอ้ย มันแน่นมากค่ะ เอ้ย โอ้โห สุดยอด นี่ค่ะ หนึ่ง
Hai visto che bottone?
สี่
Eh?
สี่
Sì. Sì.
พี่อ้วนขาโอ่ง คนดู ได้ไหมเอ่ย ดอกนี้ ดูก่อนนะคะ อืม โอ้โหดูดอกนี้ <laughs> หมดเลยก็ไม่ฟาฟันละ
Bene.
ขาวขาว โอ้ หนึ่งดอก <laughs> โอ้ สมบูรณ์มากดอกนี้ ไม่มีแทะเลยค่ะ หนึ่งดอก นี่อีก ดอกหนึ่งค่ะ ก่อนนะ โอ้โห ขาสวยๆค่ะ กว่าซ้อนนำมาเลย โอ้โห ดอกนี้ สมบูรณ์สุดๆค่ะ ดูดิ ก่อนนะคะ นี่ค่ะ สวย สามดอก นะ ดอกนั้น ดอกนั้นแก่แล้วนะคะ เอาสองดอกนี้พอ โอ้ย โดนพิทากินไปครึ่งหนึ่ง
Saranno dentro le chiavi. Saranno dentro, io non lo so, ho chiamato Luigi.
โอ้แต่ว่าลืมกดอัดวิดีโอ ดู ดูค่ะ ลูกเล็กเขาฝ่อแล้วนะคะเนี่ย อืม อยู่ข้างทางเลยค่ะ อุ๊ย ตายแล้ว กินหมดเลย นี่ค่ะ อีดอก ดูดิ จะได้ไหม โอ้โห โดนกินหมดเลยอ่ะ น่ะ เจอดอกหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้ อยู่ในดงหญ้าค่ะทุกคน โอ้ โอ้ย ได้แค่หัว
Uh, madonna, amore. Vieni a vedere qua.
ได้ กี่แชร์หมดเลย
Eh?
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ
Uno, due.
ตะวันอยู่ในดงหญ้า อืม
Un bombolone qua.
อุ้ย Ma c'è schiacciate uno, mole.
Io l'ho schiacciato?
Sì.
No.
Sì.
Sì?
Sì, fianco. Guarda, ดูพี่แม็กเหยียบ Ben, guarda, bombolini.
Ma dove? No, non l'ho toccato io quello.
Guarda.
Non ci sono arrivato lì.
Sì? ไหนดอกอีกดอก
C'è lì. E qui, guarda, un bombolino.
นี่ โอ้โห พี่องค์ขาใหญ่ อึ๊บ นี่ นี่ เอ้ย โอ้โห โอ้ หมดเลย <laughs> โอเค
Qua è questo.
Sì, ho visto, guarda.
Bello.
นี่โอ้โห สวยค่ะ Guarda amore, c'è ancora uno lì.
Guarda.
อุ๊ย กลัวเหยียบเห็ดค่ะ นี่ นี่อีกดอกนึง
Guarda, guarda un po' questo qua, amore.
ฮะ
Madonna, vieni a vedere qua, amore.
Sto facendo bene, ma
Che ce n'è?
dov'è?
Qua.